รถแข่งที่ตั้งแถวรอพุ่งทะยานไปทันทีเมื่อสัญญาณดังขึ้น รถพลาสติกจำลอง และรางแข่งแบบพิเศษที่เห็นอยู่นี้ทำให้เรารู้ได้เลยว่านี่เป็นการแข่งรถ Scalextric ที่คลาสสิก เมื่อนานก่อนที่เกม PlayStation และ Nintendo จะถือกำเนิดขึ้น Scalextric ถือเป็นของเล่นที่เด็กผู้ชายแทบทุกคนต้องมี และยังเป็นที่นิยมกันจนถึงทุกวันนี้ และส่วนที่สำคัญที่ทำให้มันยังชนะใจนักแข่งคือความใส่ใจในรายละเอียดของรถจำลอง นักออกแบบจะใช้เวลาหลายชั่วโมงวิเคราะห์รถแข่งรุ่นใหม่เพื่อสร้างรถแข่งจำลองที่ดูเหมือนจริงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่องานวิจัยเสร็จสมบูรณ์นักออกแบบอีกทีมจะทำการร่างแบบรถจำลองรุ่นใหม่ แล้วจะแปลงแบบร่างให้กลายเป็นรถจำลองของจริงที่ไหนดี ต้องเมืองจีนอยู่แล้ว เพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องค่าแรงที่ถูก โรงผลิตของเล่นที่ตั้งอยู่นอกฮ่องกงแห่งนี้ช่วยให้ได้เปรียบคู่แข่งที่ผลิตรถแข่ง รถแข่งจำลองก็ทำมาจากพลาสติกเช่นเดียวกับของเล่นสมัยใหม่อย่างอื่น เม็ดพลาสติกจะถูกเทลงเครื่องฉีดพลาสติกเพื่อหลอมให้ละลายและผลิตเป็นชิ้นส่วนต่างๆ แน่นอนว่าไม่ได้มีแต่ตัวรถเท่านั้น รางก็ผลิตจากพลาสติกเช่นกัน นี่คือแม่พิมพ์โลหะที่ใช้ผลิตรถเฟอร์รารี่สูตรหนึ่ง ตัวถังพลาสติกที่ได้มีสีแดงแต่แดงไม่เหมือนเฟอร์รารี่ เพื่อเก็บให้ครบทุกรายละเอียด คนงานต้องพ่นสีทับเพื่อให้สีเหมือนจริงที่สุด รถแต่ละคันจะถูกพ่นสี5ชั้น เพื่อให้แน่ใจว่าพื้นผิวทนทาน จากนั้นจะถูกทิ้งไว้ให้แห้ง ก่อนที่จะส่งไปเก็บรายละเอียดต่อไป โรงงานแห่งนี้มีคนงานประมาณ 2,000 คน และการผลิตชุดแข่งรถทั้งชุดก็มีขั้นตอนมากถึง 4,000 ขั้นตอน งานส่วนใหญ่เป็นงานละเอียด ดังนั้นจึงต้องทำด้วยมือ เช่นการลงสีหมวกกันน็อก สำหรับงานชิ้นใหญ่ก็ใช้เทคนิคการทำซิลสกรีน แม่แบบจะถูกออกแบบให้สีผ่านลงไปบนส่วนที่ต้องลงสีเท่านั้น เช่น เส้นแบ่งเลนบนรางแข่ง แต่งานที่มีรายละเอียดมากกว่านั้นต้องใช้วิธีพิมพ์ ซึ่งมีคุณภาพดีกว่า ตรารถจะถูกพิมพ์ลงบนชิ้นส่วนพลาสติกด้วยเครื่องพิมพ์ชนิดพิเศษ ซึ่งมีแม่แบบติดอยู่ตรงปลาย เมื่อเก็บรายละเอียดหมดแล้วรถจำลองก็ดูเหมือนรถแข่งจริงๆมากแม้แต่ตราผู้สนับสนุนอันจิ๋ว ตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจริงมากแต่ขึ้นชื่อว่ารถแข่งก็ต้องวิ่งได้ดังนั้นเราจึงต้องใส่เครื่องและติดล้อ เริ่มด้วยการติดล้อ ล้อที่ใช้เป็นล้อยางเหมือนล้อรถทั่วๆไป ล้อยางช่วยให้รถเกาะพื้นรางพลาสติกได้เหมือนล้อรถที่กำลังซิ่งอยู่จริงๆ และส่วนที่สำคัญที่สุดของรถแข่งจำลองก็คือเครื่องยนต์ แม้จะไม่แรงเท่าเครื่องเฟอร์รารี่ของจริงแต่มันก็เหมาะกับการแข่งบนพื้นห้องนั่งเล่น Scalextric จะใช้พลังไฟฟ้าจากรางแข่งเราจึงต้องติดแผ่นโลหะไว้หน้ารถเพื่อป้อนพลังงานให้กับเครื่องปั่นไฟตัวจิ๋วที่ช่วยให้ล้อหมุน ก่อนที่จะส่งออกจากโรงงานต้องมีการทดสอบรถเพื่อให้แน่ใจว่าล้อทำงานได้อย่างเหมาะสม บางท่านอาจจะสังเกตเห็นว่ารางทำจากพลาสติกซึ่งไม่นำไฟฟ้าเราจึงต้องเสียบรางโลหะลงไปเพื่อนำไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไปยังแผ่นโลหะที่ติดอยู่หน้ารถแต่ละคัน เมื่อชุดรถแข่งผ่านการทดสอบแล้วจะถูกส่งไปบรรจุเพื่อส่งไปจำหน่ายยังร้านขายของเล่นทั่วโลก แต่ละชุดประกอบด้วยรางที่ต่อกันเป็นวงกลม1ชุดปลั๊กไฟและรถแข่ง2คันเพื่อให้ได้ซิ่งกันตัวต่อตัว จากนั้นรถบรรทุกของจริงไม่ใช่ของเล่นก็ขนชุดรถแข่งไปเตรียมเดินทางไกลรอบโลก ไม่ว่าคุณจะแข่งกับเพื่อนหรือซิ่งเพื่อทำลายสถิติของตัวเองรถแข่งจำลองก็เป็นเรื่องสนุกๆที่ทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์อันระทึกใจจากสนามแข่งในบ้านของคุณเอง